นี้จะมาสอนวิธีการอัดคลิปหน้าจอนะคะ ที่เราจะแคสเกมใช่ไหม นี่แบบเนี้ย แต่เราต้องมีไอ้นี่นี่ เห็นไอ้นี้ไหมเนี่ย เออ แล้วคราวนี้เราไม่รู้ว่าแบบไม่ใช่ของรุ่นเดียวเท่านั้นนะคะ ที่จะมี คือมันสามารถดาวน์โหลดได้ กดเข้าไปใน Play Store เลย อันนี้ไม่คิดว่าจะได้มาสอนนะ แต่ว่านะ ทำเพื่อท่านผู้ชมโดยเฉพาะ นี่นะคะ ก็กดนี่นะคะ MOBIZEN นะคะ ขอย้ำ M O เดี๋ยวพิมพ์ให้ก็ได้ เนี่ยค้างได้ไง ค้างวัด เอา เออ ตัดคลิปแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะ มาแล้วนะคะ คือเมื่อกี้มีคนโทรมาหาพ่อใหม่ โอเค เดี๋ยวพิมพ์ให้ดูแล้วกันนะ เออ M ตัว M ก่อนนะคะ แล้วก็ตัว O อันนี้เป็นพิมพ์เล็กทั้งนั้นเลยนะคะ จากนั้นก็ B หา B ก่อน เจอแล้วนี่ I แล้วก็ Z นะคะ แล้วก็ E N ตัว E ตัว N เสร็จแล้ว แล้วเราก็กดเข้าไป นี่โฟดาวน์โหลดแล้ว แนะนำให้โหลดไอ้ข้างบนสุด แนะนำให้โหลดไอ้ตรงข้างบนสุดเลยนะคะ อันนี้อะไรอ่ะทำไมมันเป็นภาษาไทยอ่ะ What? ไม่รู้ ไม่เสี่ยงโหลดแล้วกันนะ ก็โฟก็แคสเกมไปไม่กี่เกมนะคะ แล้วก็มาลงคลิปนี้นี่แหละ โอเค บอกลาเลยดีไหมโฟจะจัดรายการด้วยนะคะ เป็นรายการกินอย่างนะ แต่โฟยังไม่จัดตอนนี้นะ ถ้าได้โทรศัพท์ไปโรงเรียนเมื่อไหร่ โฟก็จะไปรีวิวห้องสมุดด้วยนะคะ แต่มันจะเล็กนิดนึง โอเค ก็ถ้าใครชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ